เสียงไหนล่ะ ตะ
อะไรนะครับ
เสียงไหนก่อน
ลงคางกำลังไอ้ลากขึ้น
หลับสิคือจั่งใด
บ่แน่ใจ
อันตราย
แต่ว่าบ่แน่ใจว่าหลับหรือว่าอุบัติเหตุเส้นตรงมาน่าจะอาจจะมีส่วนอยู่
จอดก็บ่น่าสิจอดดอก
แม่น
ต้องมาเร็วซั่นก็เบรกบ่อยู่ ลงค้อยมาพอดีตรงโน้นแม่นไหลมาเลยแหล้ว
มันลงค่อยลงค่อย
ดีนะรถเขาอ่ะ
ประมาณนั้นล่ะ
รถหนักนี่บ่เหลือ
เดี๋ยวตอนนี้กำลังเก็บกู้นะครับกำลังเก็บกู้ไอ้รถขึ้นจากข้างทางนะครับ พอดีได้พี่ใหญ่เพิ่นจอดเซฟข้างหลังให้นำ
อันตรายอันตราย
ตอนนี้กำลังเคลียร์ครับ เป็นไงเนี่ยพี่
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว เรากลับรถก่อนขึ้นเสร็จแล้ว
อ๋อ รับทราบรับทราบครับผม ตอนนี้เก็บกู้ขึ้นจาก ขอบถนนเรียบร้อยแล้วนะครับ นะเป็น10 ล้อนะครับลงข้างทางนะ บริเวณ บ้านโป่งแคนะครับบ้านโป่งแค ตอนนี้ก็ กีดการจราจรทั้งสองเส้นนะครับขาเข้าอำเภอนากลางนะครับทั้งสองเส้นเลย เนี่ยแล้วก็ รถสนับสนุนของพวกเรานะครับ สนับสนุนการทำความดีนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวเปิดการจราจรให้นะครับเดี๋ยวเปิดการจราจรให้ แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว เพราะตอนนี้ก็ กีดขวางจราจร
เดี๋ยวรถ 10 ล้อออกก็ปล่อยเลยครับ
รับทราบครับผม
ภารกิจแล้วครับผม
โอเคเสร็จสิ้นภารกิจเดี๋ยวเคลื่อนย้ายรถออกจากถนนให้เปิดการจราจรครับ